สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวลัคนาเมษหรือราศีเมษก็สามารถดูประกอบกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการอ่านดวง ทางโหราศาสตร์นะคะประจำเดือนมีนาคม 2565 นะคะ อาจารย์อธิบายนิดนึงนะคะว่าชาว ราศีกับลัคนานี่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็สามารถดูประกอบกันได้เพราะว่าอะไรเราอ่านดวง วงนอกคือดาวจรเราไม่ได้อ่านดาววงในนะคะ ถ้าอ่านดาววงในจริงๆนั้นจะต้องเน้นลัคนาอย่างเดียวเลยนะคะอันนี้ก็เลย สามารถที่ดูประกอบกันแต่ถ้าถามว่าอะไรน่าจะ เหมือนกับเข้ากับเรื่องราวได้มากที่สุดก็จะเป็นลัคนา มากกว่าชาวราศีนะคะ คำว่าลัคนาเนี่ยก็เขาจะคำนวณจาก เวลาที่ท่านเกิดจริงๆนะคะก็ต้องให้ นักโหราศาสตร์คำนวณให้หรือใครรู้เรื่องโปรแกรมใช้เป็นก็ใช้ได้นะคะโปรแกรม การแบบ วิเคราะห์ดวงนะคะการตั้งดวงเขาจะมีโปรแกรม อยู่ใน search ใน Google ก็ search โปรแกรมต่างๆเกี่ยวข้องกับคำนวณดวงแต่จริงๆแล้วอาจารย์ว่าให้ นักโหราศาสตร์คำนวณให้ก็จะแม่นยำมากกว่านะคะเขาจะบางท่านเขาก็จะหมุนแบบ หมุนมือหมุนลัคนาจากแผ่นวงกลม อันนั้นน่ะก็จะทราบได้แม้กระทั่งท่านเกิดที่ ลัคนาอะไรฤกษ์อะไรที่นวางตียางที่เท่าไหร่นั้นก็คือเชิงลึกขึ้นไปอีกนะคะ นั่นก็คือลัคนาแต่ถ้าเป็นราศีเนี่ยก็คืออย่างราศีเมษ ก็เป็นช่วงประมาณการนะคะอย่างโหราศาสตร์ไทยก็จะมาประมาณการอยู่ ประมาณว่าชาวราศีเมษเกิด 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมก็จะเป็นชาวราศีเมษนั่นเองนะคะนั่นก็คือชาวราศีจะได้จากการประมาณการช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะส่วนลัคนาได้จากการคำนวณเวลาเกิดจริงๆอันนี้คือข้อแตกต่างนะคะเพราะ บางทีจะมีคนถามอยู่อาจารย์เลยพูดนิดนึงโอเคค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่าเดือนมีนาคมผังดวงเนี่ยนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาคม ถึง31มีนาคมนะคะ ว่าดวงดาวเนี่ยมีการ ยกย้ายไปที่ไหนบ้างส่งผล ต่อชาวราศีเมษแบบไหนนะคะ ค่ะนี่ก็คือผังดาวในวันที่1มีนาคม 2565 มองภาพรวมเนี่ย ดวงก็มองว่ายังเด่นอยู่เด่นในแง่ไหนก็ดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษหรือราศีเมษก็คือดาวพระอังคารเนี่ยอยู่ เรือนมังกรเขาเรียกว่า เรือนกัมมะของชาวเมษนะคะ เรือนกัมมะและก็ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ นะคะพอได้ตำแหน่งอุดก็คือความยิ่งใหญ่ นะคะความยิ่งใหญ่ความสำเร็จ สำเร็จเรื่องอะไรในเมื่ออยู่เรื่องงานก็สำเร็จในเรื่องของการงานนั่นแหละค่ะบางท่านก็ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง นะคะถ้าทำงานในแง่บริษัทหรือท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านก็ยิ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการขยับขยายธุรกิจมากยิ่งขึ้น ทำไมต้องแปลไปในแนวนั้นเพราะเขากุมกับดาวพระศุกร์ นะคะดาวพระศุกร์กับพระอังคาร เป็นดาวคู่มิตรส่งเสริมเพราะว่าเงินเพราะว่าอะไรพระศุกร์มาจากเรือน กระดุมพระเรือนการเงินมาอยู่กัมมะก็เป็นเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานการเงินที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของท่านเองด้วยและได้รับความร่วมมือคำว่าปัตตนิพระศุกร์ยังมาเรือนมาจากเรือนปัตตนิด้วย ปัตตนิก็แปลว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะปัตตนิแปลว่าคู่ค้าคู่สัญญาแปลว่าคนรักได้แปลว่าคู่ครองแปลว่าหุ้นส่วนเห็นไหมฮะ เป็นความดีมากๆเลย ของชาวราศีเมษในช่วงนี้ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าจากคนรัก นะคะเป็นอย่างดีในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นเพราะเป็นเรือนกัมมะ ที่ดาวพระเสาร์ อยู่ มังกรได้ เกษตรนั่นเองเกษตรแปลความมั่นคงอยู่บ้านของตัวเอง นะคะเมื่อพระอังคารมาอยู่นี่อย่าเพิ่งบอกว่าอุ้ยเป็นดาวคู่ศัตรูนะอาจารย์บอกก่อนว่า ดาวเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันนะคะไม่ได้อยู่เรือนที่เสียเขามาจากภพที่ดีเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น ชาวราศีเมษช่วงนี้ขยันทำงานเป็นพิเศษไหม พระเสาร์มีน้ำอดน้ำทน พระอังคารมีความมุ่งมั่นความขยันมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ย เป็นไปได้สูงเห็นไหมคะ และก็ยังกุมกับพระพุธ นะคะก็เป็นดาว active อีกนะคะพระพุธมาจากเรือนอะไรสหชะอริสหชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารการเดินทางการสังคม การ contact ต่างๆนะคะ ธุรกิจออนไลน์ก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับโลจิสติกคอมพิวเตอร์ เกี่ยวข้องกับงานด้านวิชาการก็ได้นะคะเนี่ยเป็นช่วงที่ดีของท่าน อริมันก็คือปัญหาแต่ปัญหาที่ท่านจะ สามารถที่จะ ดาวพุธเนี่ยคือการวางแผนการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงเพราะว่าสหชะปัตตนิเอาความหมายทั้งหมดรวมกันนะคะ เป็นการเหมือนสมาธิสนธิไปเลยคุณก็จะได้ความหมายออกมาที่เป็นหนึ่งเดียว ในความหมายที่ชัดเจนในเรื่องการได้ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะท่านเป็นมหาอุดอยู่ ในเรือนของมังกรนั่นเองนะคะ และยังส่งผลดีนอกจากเรื่องของการงานนะคะหรือถ้าใครเรียนอยู่นี่ก็ถือว่าดีด้วยนะ กรรมะเป็น เรื่องของการงานการเรียน เป็นเรื่องของ สถานะทางสังคมก็ได้นะคะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยยังพูดในเรื่องของความรักที่มีต่อกันแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันท่านจะรักกันมากๆนะคะ ในแง่ของความรัก ช่วยเหลือนะคะสนับสนุน ชาวราศีเมษลัคนาเมษอยากทำอะไรคนรักจะสนับสนุนท่านสนับสนุนในเรื่องของการเงินกับท่านก็ได้ สนับสนุนในเรื่องของความคิดคู่ ธาตุน้ำ คู่สมพล คู่มิตรเนี่ยเป็นช่วงที่ดีใช่ไหมคะโอเคทีนี้เรามาดูช่วงที่มีดาวย้าย ก็คือนะคะวันที่2มีนาคม65ดาวพุธนะคะก็จะ ย้ายไปที่ ราศี กุมค่ะ ดาวพุธอยู่ราศีกุมเนี่ยอยู่เรือนของพระราหูอาจจะเป็นดาวที่เขาเรียกว่าคู่ศัตรูกัน อยู่บ้างนะแต่เราต้องดูว่าเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมว่า พระพุธมาอยู่ที่ราศีกุมก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค กุมกับพระอาทิตย์ที่เป็นคู่วิชาการ เนี่ยคู่วิชาการคู่เรื่องของเอกสาร คู่มิตรใหญ่เนี่ยดาวก็ยังให้คุณและยังอยู่ใน ความหมายคำว่าลาภะในภพลาภะของชาวลัคนาเมษราศีเมษ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อดาวพุธเดินมาที่ลาภะ ต่อให้จะเป็นเรือนของพระราหูก็ไม่ได้เสียหายเลยค่ะ กลับเป็นเรื่องที่ดีในแง่อะไร การสื่อสาร การเจรจาข้อตกลงมีเกณฑ์เซ็นสัญญาการลงทุน พระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะ นะคะ พระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะเพราะฉะนั้นพอถึงช่วงพระพุธ ขึ้นมาวันที่2มีนาอาจจะมีเกณฑ์สัญญาอะไร งานใหม่ เกิดขึ้นก็ได้ ลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามานะคะสหชะการติดต่อสื่อสารการลงทุนก็ได้อะไรเห็นไหมมีการเพิ่มการลงทุนขยายการลงทุนหรือมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องงานเกิดขึ้น นะคะ ก็จะให้ผลดีและดาวพฤหัส อยู่ตรงเนี้ยเรือนลาภะพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ มาจากเรือนสุภะ นะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มาจากเรือนวินาศสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบไม่เปิดเผยก็มี นะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะสุภะยังแปลว่าต่างประเทศหรือท่านทำธุรกิจ กับคนทางไกลก็ได้ คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้หรือท่านไปเดินเรื่องเอกสารไหมสุภะ นะท่านเดินเรื่องเอกสารที่ค้างคาอยู่เมื่อพระพุธขึ้นมาตรงเนี้ย ลาภะเนี่ยท่านก็ได้รับความสำเร็จใครเดินเรื่องวีซ่าไปต่างประเทศอยู่ ไปหาคนรักเนี่ยก็จะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น นี่ก็คือมุมของดาวจะให้ผลแบบนี้กับชาวลัคนาเมษราศีเมษกรณีพระพุธเดินเข้ามาที่ ราศีกุมภพลาภะของ ชาว ลัคนาเมษราศีเมษนั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาดูช่วงจังหวะอีกช่วงหนึ่งก็คือพระอาทิตย์นะคะ ที่จะ ย้ายเข้าไปราศีมีนในวันที่15มีนาคมค่ะ15มีนาคม เกิดอะไรขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ย้ายไปพบ วินาศค่ะ วินาศเนี่ย พระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะ นะคะ พระอาทิตย์บุตตะวินาศความหมายที่จะเป็นไปได้นะคะจริงๆถ้าให้ลึกก็ต้องไปดูดาววงในว่า พฤหัสเดิมท่านอยู่ตรงไหนนั่นแหละนะคะแต่นี่เราพูดแค่ดาววงนอกเนาะ เอาเป็นประมาณการเป็นไกด์ไลน์ได้ในระดับหนึ่งนะคะ เมื่อพระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษเข้าเรือนวินาศก็แปลว่าหนึ่ง บุตรของท่านอาจจะมีเกณฑ์ ไปเรียนทางไกลศึกษาต่อบุตตะการเรียนการศึกษาบุตรท่านไปเรียนต่างประเทศไหม หรือไปต่างจังหวัดไหมไปทำหรือถ้าบุตรท่านโตแล้วก็อาจแปลว่าเขาไปทำงานต่างประเทศไป ทำงานต่างจังหวัดอาจจะอยู่ไกลท่านก็ได้หรือแม้กระทั่งลูกน้องท่านมีเกณฑ์ลาออกท่านเปลี่ยนลูกน้องใหม่ก็ได้ นะคะอย่าลืมพระอาทิตย์เข้าเรือนพฤหัสยังเป็นเรือนคู่มิตรกันไม่ได้ถึงขั้นผลเสียหายนะคะ พฤหัสก็ยังอยู่เรือนลาภะอยู่ ก็ยังให้ความหมายดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็แค่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเกิดขึ้นกับท่านในเรื่องของ การลงทุนอะไรที่อาจจะเหมือนกับหนึ่งนะอาจารย์ว่าชาว ลัคนาเมษราศีเมษพอพระอาทิตย์เข้าตรงนี้ท่านอาจจะมีความคิดที่อยากลงทุนอยากทำอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่ก็ยังแบบ ยังไม่อยากเปิดเผยใน ความคิดของท่านแต่ท่านอาจจะ เขาเรียกว่าทำอะไรแอบทำลับๆไม่เปิดเผยให้คนในครอบครัวหรือให้คนรักให้เพื่อนให้ใครรู้ คือเหมือนกับท่านต้องการความสำเร็จก่อนแล้วค่อยเปิดก็แปลอย่างนั้นได้ด้วยนะคะกรณีพระอาทิตย์บุตตะเข้าภพวินาศ นะคะก็จะให้ความหมายแบบนี้อยู่นะคะในแง่ของดาวพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็นะคะวันที่ 18 มีนาคมดาวพระพุธเนี่ยเสิร์ชไปที่ราศีมีน เรือนของพฤหัส พระพุธเนี่ยก็มาจากเรือนสหชาวินาศ พอเป็นสหชาก็คือการติดต่อการสื่อสารการคอนแทค เพราะเป็นคู่วิชาการกับ พระอาทิตย์ สหชาบุตตวินาศนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ การเจรจาข้อตกลงเนี่ย ถ้าใครที่เดินเรื่องมานานแล้ว นะคะมันก็อาจจะแปลว่าการสิ้นสุดหรือการจบของปัญหาได้ เมื่อ พระพุธเดินมา แนวเรือนของพฤหัสในภพคำว่าวินาศนะคะ การติดต่อสื่อสารอะไรที่ เคลียร์กันไม่จบก็จะจบก็ได้การสิ้นสุดของ จ็อบงานที่เป็นจ็อบก็ได้นะ คำว่าวินาศเนี่ยบุตตะจ็อบเนี้ยเสร็จจบละจบภารกิจแล้วอะไรแบบนั้น ก็ยังมองในแง่นั้นก็ได้นะคะในความหมายคำว่า สหชาวินาศ หรือถ้าเป็นศัตรูล่ะ อริวินาศศัตรูก็แพ้ภัยแหละศัตรูก็ทำอะไรท่านไม่ได้ถ้าพูดในแง่ของความหมายคำว่า พระพุทธมาจากเรือนอริด้วยอริวินาศปัญหาอุปสรรค มันก็จบมันก็เคลียร์นั่นแหละค่ะ ความหมายที่เขามาคู่กันกับพระอาทิตย์อยู่ตรงจุดนี้นะคะหรืออาจจะแปลในแง่ของชาว ลัคนาเมษราศีเมษที่อาจารย์มองว่าทำอะไรที่แบบไม่อยากให้คนอื่นรู้ก็ได้ อย่าลืมพระอังคารท่านยังเป็นอุดอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นดาวนี่ยังเขาเรียกว่าโยกกันอยู่นะพระอังคารพระอาทิตย์ก็โยก เนี่ยตำแหน่งโยกกันอยู่อย่างเงี้ยคู่สมพล คู่ ธาตุไฟ นะคะ พระอังคารกับ พระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูแต่ไม่ถึงขั้นศัตรูใหญ่นะคะจะเป็นคู่ active มากกว่า แต่พอพระอาทิตย์เข้าวินาศเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า ชาวลัคนาเมษมีความคิดจะลงทุนทำอะไรที่แบบยังอยู่ในเขาเรียกว่า ความคิดของตัวเองที่ไม่อยากเปิดเผยก็ได้ วางแผนไปก่อนวางโครงการไปก่อนเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าควรจะเปิดนี่แหละท่านจะเปิด อาจารย์มองประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเรื่องราวก็จะเป็นแบบดำเนินการไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแต่ก็อยู่ในระดับที่แบบ ไม่เสียหายอาจารย์มองงั้นนะไม่เสียหายเพราะอะไรเพราะตัวท่านนี่แหละ เป็นมหาอุดและยังกุมกับ พระศุกร์ดาวการเงินดาวความรักที่ได้ตำแหน่งเทวีโชคได้คู่มิตรกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้อันนี้จะเป็นคู่ศัตรูแต่อาจารย์บอกแล้วว่าถ้าอยู่ในภพ ดีต้องบอกว่างานท่านเนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างดี นะคะ ลูกค้าเก่าบางครั้งอาจจะแปลว่าคำว่าสหชะแปลว่าเพื่อนเก่าลูกค้าเก่าหรืองานจ็อบนี้จบไปคุณก็มีโอกาสที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาได้เรื่อยๆนั่นแหละค่ะเพราะว่าอะไรพระอาทิตย์บุตตะวินาศก็จริงแต่อย่าลืมอยู่เรือนของพฤหัสลาภะพฤหัสยังอยู่ลาภะอยู่นะ ก็จะมองในมุมนี้นะคะโอเคค่ะแล้วก็ วันที่30นะคะ วันที่30มีนาคมค่ะ อันนี้จะใหญ่ๆเลยกันเพราะเป็นดาวตีเทพแหละก็คือดาวพระราหูนี่แหละค่ะ30มีนาคมอ่ะชาวลัคนาเมษราศีเมษดาวพระราหูเนี่ย เขาจะเดินย้อนนะคะ เดินย้อนมาที่ ราศีเมษ พระเกศกับพระราหู จะเดินเวียนขวานะคะ ทักษิณาวัตร มาอยู่ที่ ราศีเมษ และพระราหูอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชค นะคะ ได้ตำแหน่งเทวีโชคและพระราหูกับพระอังคารซึ่งเป็น ดาวคู่สมพลกัน โทษทีคู่ธาตุลมกันค่ะ พระอังคารกับพระราหูเป็นคู่ธาตุลมกัน เมื่อ พระราหูเข้ามาตรงนี้แน่นอนก็ต้องมาปะทะกับมฤตยูที่ตั้งรับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็มีพระเกศอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเป็นดาว มฤตยูพระเกศพระราหูที่เป็น แรง เหวี่ยงที่ค่อนข้างแรงพอสมควรในการเปลี่ยนใหญ่ๆของชาวราศีเมษ นะคะ แต่เผอิญพระราหูมาจากภพลาภะ ก็เลยไม่ได้แปลว่าเสียหาย ลาภะคือโชคลาภ พอพระราหูมาอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าท่านอยากได้โชคใหญ่ๆอาจารย์บอกเลยไปไหว้พระราหูเลย นะคะพระราหู อยู่ ที่จังหวัดของท่านที่บ้านเกิดของท่านอยู่ตรงไหนไปไหว้ขอพรรับพระราหูได้เลย ไหว้พระราหูกำลัง12ไหว้ ของดำ12อย่างนะคะจะเป็นขนมเปียกปูนดำ อะไรที่เป็นสีดำอ่ะถั่วดำอย่างเงี้ยนะโค้กเป๊ปซี่ที่เป็นสีดำอ่ะนะหาของไหว้ให้ครบ12อย่างนั่นแหละค่ะเป็นการบูชารับพระราหูท่านยิ่งจะได้โชคมหาศาลเข้ามาค่ะ เพราะพระเกศก็จะเป็นแรงกระตุ้นกัน เสริมกันนะคะมฤตยูก็จะเป็นดาวแห่งการแบบ เขาเรียกว่าความแปลกใหม่ความที่แบบ อะไรที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้เกิดขึ้นอ่ะ เพราะว่าพระราหูมาจากลาภะก็เลยมากระตุ้นกันเนี่ยให้เกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็ ดาวตัวท่านยังอยู่เป็นตำแหน่ง มหาอุดอยู่ก็เลยให้ความหมายที่ค่อนข้างบอกว่าดีในมุมเกณฑ์กันนะคะ นะคะก็ให้ความหมายดีแบบนี้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ ลงทุนอะไรก้อนใหญ่ๆมากๆหรือท่านลงทุน ไปในก่อนหน้านั้นพอพระราหูลาภะยกเข้ามาทับลัคนาท่านเนี่ย ก็แปลว่าท่านต้องได้ลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเกิดขึ้นในความหมายคำว่าลาภะโชคลาภไม่ว่าท่านจะลงทุนในเรื่องของ เขาเรียกว่า หุ้นก็ได้นะคะหรือลงทุนด้านธุรกิจด้านอื่นก็ได้แต่ส่วนมากราหูจะเป็นธุรกิจพวกสีเทาๆบ้าง หุ้นหวยหรือธุรกิจการปล่อยกู้เนี่ยท่านต้องมีกำไรอ่ะ นะคะเพราะว่าเนี่ย การเงินท่านก็เป็นเทวีโชคตัวท่านก็ยังเป็นมหาอุด ธุรกิจหน้าที่การงานท่านก็ยังเป็นเกษตรมั่นคง ก็เลยมองมันไม่ได้ถึงขั้นแบบอะไรจะเสียหายนะคะ ไม่มีอะไรจะเสียหายอาจารย์ก็เลยมองประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาเมษและราศีเมษนะคะนี่ก็คือ พูดถึงวันที่31มีนาคม65นะคะท่านเตรียมรับโชคลาภก้อนใหญ่ๆจากพระราหูได้เทวีโชคที่มาจาก ภพลาภะกันได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษค่ะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแล้วก็ชาวลัคนาเมษราศีเมษจงประสบความสำเร็จร่ำรวยได้โชคลาภจากพระราหูก้อนใหญ่ๆกันทั่วหน้าเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ